สวัสดีครับ พบกับผม Marine Channel ครับ ผมจะมา cast Gangstar ตอน เฮ้ยไม่ใช่ ชื่อภารกิจคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ลืมอ่าน มันเกี่ยวคาเรนไปเจรจาอะไรแบบนั้นนะครับ เขาให้เราเดี๋ยวผมตัดคลิปตอนไปถึงเหมือนกันนะครับ เพื่อความรวดเร็ว อ๋อ มีไหม อ๋อ ถึงแล้วนะครับ
Stop up here. Now, do you hear me, Worm? Luis, what goodies have you got for me today?
Sorry, Karen. My hands are tied here.
Ah, seriously?
เดี๋ยวมีแก๊งอะไรมันจะมาฆ่าเรานะครับ
Check them out.
Jason, grab cover!
มันเอาปืนใหญ่ให้เราลองใช้ก่อนนะครับ เนี่ยการหลบ ถ้ายิงแล้วก็หลบนี้นะครับ กดยิง ยิงนะครับ การอันธพาลเหรอ ไม่กลัว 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 รถเก๋งใช่ไหม รถเก๋งใช่ไหม ก็ไม่กลัว หุ้ย เกาะ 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 มีเรื่อง มีเรื่อง หลบนะครับ อ้าว คาเรน นึกว่ามันไม่ช่วยยิง นึกว่ามันหลบอย่างเดียว ผมว่าอะไรที่ดีที่สุดคือของจากอีเวนต์นะครับ ถ้าจะใช้ของผมแนะนำเล่นอีเวนต์อย่างเดียว อุ้ย ไม่ใช่กด นี่ เฮ้ย เคยมีเรื่อง ไอ้นักเลงกระจอก เก่งนักเออ เก่งนัก เก่งนัก เออ ออกมาใน เดี๋ยวเดี๋ยวยิงที่ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะไปเผชิญเลย เก็บของด้วยนะครับ โอ้โห ถังขยะคว่ำ ออกมาใช่ไหม ออกมาใช่ไหม ไม่กลัว แพ็ค แพ็คพยาบาล เพราะมันไม่เข้ามาใช่ไหม ยิงให้ครบเลย ลุย แหลก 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 อย่าลุกขึ้น ใครสั่งให้ลุกขึ้น นี่
Yeah, that's what happens, bitches!
What the hell was that?
Frank must have gotten Luis and applied some pressure. Fucker's getting aggro on us all of a sudden.
Because of me?
ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ